ใครคือชัยฏอน พวกเขามีอยู่จริงไหม หรือเป็นเพียงจินตนาการที่เราสร้างขึ้นเอง หรือมันเป็นเพียงปรัชญาแขนงหนึ่ง หากพิจารณาหลักฐานจากคัมภีร์อัลกุรอานพบว่าชัยฏอนนั้นมีอยู่จริง เพียงแต่เรามองไม่เห็น พวกเขาถูกสร้างขึ้นก่อนมนุษย์ และพวกเขาก็ยังคงมีชีวิตอยู่ในปัจจุบัน คำว่าชัยฏอนเป็นคำที่มีรากศัพท์มาจากคำว่าชาตัน ซึ่งแปลว่าสกปรก เลวทราม และต่ำช้า ชัยฏอนที่เราอ้างอิงในที่นี้คือ สิ่งถูกสร้างผู้ทรยศ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือญิน และชัยฏอนยังสามารถหมายถึงได้ว่า เป็นผู้ที่ถูกขับไสให้ห่างไกลจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และห่างไกลจากความจริง ชัยฏอนนั้นพบได้ทั้งสองตัวตนคือ ทั้งในหมู่ญินและมวลมนุษย์ ดังที่อัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในคัมภีร์อัลกุรอาน ความว่า และในทำนองนั้นแหละ เราได้ให้มีศัตรูขึ้นแก่นบีทุกคน คือบรรดาชัยฏอนมนุษย์และญิน ญินคืออะไร และทำไมเราต้องเชื่อว่ามีญิน พวกญินเป็นส่วนหนึ่งของอันไกบซึ่งหมายถึงสิ่งที่เรามองไม่เห็นหรือสิ่งลี้ลับ เราต่างเห็นพ้องต้องกันว่า สิ่งที่เรามองไม่เห็นนั้นมีมากกว่าสิ่งที่เรามองเห็น มลาอิกะฮ์ที่ถูกสร้างมาจากแสงก็เป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็น แต่เราเชื่อว่ามีอยู่จริง ซึ่งมลาอิกะฮ์ก็อยู่ในส่วนของโลกลี้ลับ ส่วนญินที่ถูกสร้างมาจากเปลวไฟที่ไร้ควัน ก็เป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็น และพวกเขาอยู่ในส่วนของโลกลี้ลับเช่นกัน พวกญินนั้นถูกสร้างมาก่อนมนุษย์ พวกเขามีความสามารถในการตัดสินใจที่จะทำความดี ความชั่วเช่นเช่นมนุษย์ ชัยฏอนทั้งในหมู่ญินและในมวลมนุษย์ ต่างชักจูงให้ผู้คนทำความชั่ว ญินชัยฏอนจะกระซิบกระซาบที่หัวใจของเรา ซึ่งเรามองไม่เห็น ส่วนมนุษย์ชัยฏอนนั้นจะกระซิบกระซาบหัวใจของเรา ซึ่งเรามองเห็นและได้ยิน แต่เราไม่รู้ว่านี่เป็นคำยุยงของชัยฏอน ซึ่งเป็นใครก็ได้แม้แต่เพื่อนของเราที่ชักชวนเราให้กระทำในสิ่งที่ไม่ดี อิบลีสคือใคร อิบลีสหรือลูซิเฟอร์เป็นพวกญิน อิบลีสเป็นสิ่งถูกสร้างตนแรกที่ขัดขืนคำสั่งของอัลลอฮ์ ซึ่งก่อนหน้าที่เขาจะกลายเป็นชัยฏอนนั้น เขาเป็นหนึ่งในผู้สักการะอัลลอฮ์ ละหมาดและสรรเสริญพระองค์ จนกระทั่งอัลลอฮ์ยกระดับให้ขึ้นมาอยู่ในหมู่มลาอิกะฮ์ แต่อิบลีสไม่ใช่มลาอิกะฮ์ แค่มันถูกยกระดับขึ้นมาเทียบเทียงกับมลาอิกะฮ์ เพราะอิบาดะห์ต่างๆที่มันเคยทำต่อพระองค์ แล้วเกิดอะไรขึ้นล่ะ ทำไมชีวิตมันถึงจุดพลิกผันได้ เมื่ออัลลอฮ์สร้างสิ่งมีชีวิตที่ดีที่สุด นั่นคือมนุษย์คนแรก คือท่านนบีอาดัม อะลัยฮิสสลาม ซึ่งสร้างจากดิน จากนั้นอัลลอฮ์สั่งให้มลาอิกะฮ์ทั้งหมดก้มเคารพต่ออาดัม มลาอิกะฮ์ทุกตนก็ก้มลงเคารพ เพราะมลาอิกะฮ์ไม่สามารถขัดขืนคำสั่งของอัลลอฮ์ได้ มลาอิกะฮ์ได้ทำตามคำสั่งของพระองค์ ยกเว้นอิบลีสที่ขัดคำสั่ง โดยอ้างว่ามันดีกว่าเพราะถูกสร้างจากเปลวไฟ การขัดคำสั่งของอัลลอฮ์นั้นเป็นบาป แต่สิ่งที่ยิ่งไปกว่านั้นคือ มันทำไปเพื่อความอวดดี จองหอง ที่คิดว่ามันรู้ดีกว่าอัลลอฮ์ว่าสิ่งถูกสร้างจากเปลวไฟอย่างมัน ย่อมดีกว่าสิ่งถูกสร้างที่มาจากดิน อัลลอฮ์ตัดสินใจให้มันตกนรกตลอดกาล แต่มันก็ยังไม่แยแสกับพูดอย่างโอหังว่า มันจะหลอกล่ออาดัมและลูกหลานอาดัมให้ไปอยู่ในนรกกับมัน ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากความยโสโอหัง หรือที่เรียกว่าคิบเบอร์ในภาษาอาหรับิก หลังจากนั้น อัลลอฮ์บอกท่านนบีอาดัมว่า ท่านสามารถทำอะไรก็ได้ในสวนสวรรค์ ยกเว้นอยากกินผลไม้จากต้นไม้ต้นนี้ และชัยฏอนได้มากระซิบกระซาบอาดัมและฮาวาซ้ำแล้วซ้ำอีก จนทั้งสองพลาดพลั้งกินผลไม้จากต้นไม้ต้องห้าม และพวกเขาถูกส่งลงมาโลกมนุษย์เพราะเหตุนั้น แต่อัลลอฮ์รู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าพวกเขาจะกินผลไม้จากต้นไม้ต้นนั้น นั่นเป็นเหตุผลให้พระองค์สร้างต้นไม้ต้นนั้นบนสวรรค์ จากเรื่องราวที่เกิดขึ้นของอาดัมกับอิบลีสสอนให้เราเข้าใจสัจธรรมในศาสนาอิสลาม นั่นคือ ชีวิตบนโลกนี้ไม่ใช่อื่นใดนอกจากบททดสอบ ผู้คนส่วนใหญ่คิดว่าการที่เราทำบาปนั้นเป็นเพราะชัยฏอน จึงมีคำถามว่าทำไมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องสร้างชัยฏอนขึ้นมาด้วยล่ะ หรือทำไมอัลลอฮ์ไม่ทำลายชัยฏอนเพื่อให้พวกเราไม่ต้องทำบาป นี่เป็นความเข้าใจผิด แท้จริงแล้วชัยฏอนไม่ได้ทำให้เราทำบาป มันเพียงแค่เชิญชวน กระซิบกระซาบให้เราทำบาปเท่านั้น หลักฐานสนับสนุนก็คือ ก่อนหน้าอิบลีสการไปเป็นผู้นำชัยฏอนนั้น ไม่มีชัยฏอนก่อนหน้ามันใช่ไหม แล้วใครกระซิบกระซาบหรือหลอกล่อให้มันขัดขืนคำสั่งของอัลลอฮ์ล่ะ คำตอบก็คือ มันทำไปเพราะนัฟซูหรืออารมณ์ใฝ่ต่ำของมัน ดังนั้นถึงแม้ไม่มีชัยฏอนมาหลอกล่อเราให้ทำบาป แต่เราก็ยังมีนัฟซูที่ทำให้เราทำบาปอยู่ดี เพราะโลกนี้เป็นบททดสอบของมนุษย์และญิน ซึ่งอิบลีสก็เช่นกัน มันก็โดนทดสอบเพราะมันเป็นญิน จึงสรุปได้ว่า อัลลอฮ์ไม่ได้สร้างอิบลีสมาเป็นชัยฏอน แต่มันเลือกที่จะเป็นชัยฏอน มันเป็นชัยฏอนตัวแรกและเป็นหัวหน้าชัยฏอน ส่วนชัยฏอนอื่นๆ พวกมันต่างเลือกที่จะเป็นชัยฏอน โดยการขัดขืนคำสั่งของอัลลอฮ์ ชัยฏอนทั้งหมดนั้นเป็นเครื่องมือของบททดสอบของมนุษย์และญินบนโลกนี้ แม้กระทั่งตัวมันเองก็โดนทดสอบเช่นกัน